สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ ผม คนอีสาน ตอนเช้านี้อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องเลยนะ ก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ เราได้ นายกรัฐมนตรีเสียทีนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ใช่ คนที่เราอยากให้เป็น เหมือนว่าตามปกติแล้วนะครับ ก็ต้องเป็น หัวหน้าพรรค หรือว่าคนของพรรคที่ได้ได้เสียงข้างมากจากการเลือกตั้งนะครับ แต่ด้วยผลของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มันต้องถูกรับรองโดย สมาชิกวุฒิสภาด้วยนะ เมื่อสมาชิกวุฒิสภา ไม่เห็นด้วยกับคนที่หนึ่งนะครับ ก็ได้คนที่สอง ผมในความรู้สึกผมก็ ก็ยังดีกว่าได้คนที่มาจากรัฐประหารนะครับ แล้วก็หวั่นๆอยู่ว่าอาจจะตกไปถึง คนที่พรรคที่สามที่สี่นะครับ จบที่พรรคที่สองก็ ยินดีนะครับ แต่ก็หวังว่า จะไม่มีรัฐมนตรี ที่ เป็น มีส่วนเชื่อมโยงกับการรัฐประหารมาเป็นนายก ไม่ใช่นะครับ มาเป็นรัฐมนตรี มาเป็นรัฐมนตรีร่วมคณะรัฐบาลในชุดนี้นะครับ ก็ ฝากไปถึง นายกคนใหม่ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มองผมมองเห็นหรือว่าผมมีความหวังก็คือ นายกคนใหม่เนี่ย ต้องเรียกท่านนายกนะ ท่านนายกท่านเป็น นักธุรกิจนะครับ ในในยุคในยุคโลกสมัยใหม่ที่เขา เรียกอะไร ต่อสู้กันด้วย ความสามารถในการหาเงินในการหาเงินเข้าประเทศนะครับ ท่านนายกคนใหม่ก็คงจะ รู้ว่าการหาเงินเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ก็เหมือนท่าน อดีตท่านนายกทักษิณนะครับ ที่ท่านเป็น ประสบความสำเร็จ เป็น เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จมาจาก การทำธุรกิจ ก็ร่ำรวยขึ้นมา แล้วก็รู้ว่า จะหาเงินเข้าประเทศอย่างไรนะครับ ไม่ใช่จะจ้องมาแต่ จะกู้หรือว่าจะเก็บภาษีจะขูดภาษีจากบุคคล จากประชาชนภายในประเทศอย่างเดียว นะครับ อันนี้ก็ หวังว่าจะทำได้นะครับกับ การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจากปัจจุบันให้ถึงหกร้อยบาทได้ภายในเร็ววันนะครับ ก็เป็นความหวังของ พี่น้องชาวแรงงาน หลายๆท่านเหมือนกับผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามใหม่และเข้ารับชมคลิปวิดีโอของผม ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ